เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดงามๆมามามาเพื่อจะมาเก็บน้ำไก่ไปเนี่ยโอ้ย คือทางเก็บเหรอพี่น้องเอ้ย
พูดของหน่อย หน่อย
ทำได้ปะน่ะ ปีนี้บ่หลายปานไหนได้ปีนี้เนาะ ปีกายนี่หลายหลาย ลองบ่เนี่ยอุ้ย ตอนซ่อนมาพี่น้องตอนซ่อนบ่มือว่าอยู่หม่องนี้มือเขาออกเบิดล่ะ เจ้าของเขาจะออก มาได้เคลียร์หา ปักเนี่ยจุ่มจุลูดจิลีดอยู่พุ่นน่ะ พี่น้องเบิ่งเนี่ย ตอนซ่อนเนาะ เจ้าบ่ออกเต็มนี่เนาะนี่ ออกเต็มหมองแอบเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดงามๆมามามาเพื่อจะมาเก็บน้ำ นี่แหละเขาว่าคนดวงดี มาหน้าก็ได้ อ้อมไก่ไปจะเพิ่งเก็บ วันนี้ก็จะอ้อมไก่เพิ่นแต่ว่าข่อยอ้อมเห็ด เก็บไปได้ทานบ้านได้ โทรศัพท์ผมถ่ายเนี่ย พี่น้องเบิ่งเห็ดเนี่ย บ่หันมาเลยนี่เด้อก็จะ
พูดของหน่อย
ปักเนี่ยจุ่มจุลูดจิลีดอยู่พุ่นน่ะ พี่น้องเบิ่งเนี่ย ตอนซ่อนเนาะ เจ้าบ่ออกเต็มนี่เนาะนี่ ออกเต็มหมองแอบ โอ้ยนี่ ที่ใต้นี่บ่ปะหนู พี่น้องมาในดอกมันจูบพี่น้องเบิ่งได้เห็นบ่พุ่นน่ะ จุ่มคุกคีอยู่พุ่นน่ะ งามคักงามคัก งามจ้ะล่ะพุ่นน่ะ จุ่มคุกคีอยู่ ออกสุดท้าย โอ้ยนี่ ที่ใต้นี่บ่ปะหนู พี่น้องมาในดอกมันจุก นะ เบิ่งเนี่ยหอมหอม แล้วเม็ดปวก นี่แล้วงามนี่เนาะเนี่ย งามค่ะมือว่าอยู่หม่องนี้มือเขาออกเบิดล่ะ เจ้าของเขาจะออก มาได้เคลียร์หา ไก่ไปเนี่ยโอ้ย คือทางเก็บเหรอพี่น้องเลย จิ้มมันก็ได้จิ้มมันก็ได้
ข้างนอกก็ยังสอง
เนาะมันบ้านกาเคลียร์เนาะ มันในพี่น้องบ่ งามงาม กำลังออกเลยค่ะ เฮ้ย ก็ได้นาที43 นาที อุ้ยเหยียบไปได้ ประกาศไปเหยียบหลาย3 นาทีแค่นี้จะมืออีกเนี่ย เคลียร์กับเห็นยี่ นะ เบิ่งเนี่ยหอมหอม แล้วเม็ดปวก นี่แล้วงามนี่เนาะเนี่ย งามคักเนี่ยจุ่มจุลูดจิลีดอยู่พุ่นน่ะ พี่น้องเบิ่งเนี่ยตอนซ่อนเนาะ เจ้ามาออกเต็มนี่เนาะนี่ ออกเต็มหมองแอบ นี่แหละเขาว่าคนดวงดี มาหน้าก็ได้ อ้อมไก่ไว้จะเพิ่งเก็บ วันนี้เขาจะอ้อมไก่พุ่นแต่ว่าข่อยอ้อมเห็ด เก็บมันได้ทานมันได้ โทรศัพท์ผมถ่ายเนี่ย โอ้ยนี่ ที่ใต้นี่บ่ปะหนู พี่น้องมันในดอกจุกปีนี้บ่หลายปานใดได้ปีนี้เนาะ ปีกายนี้หลายหลาย ลองบ่เนี่ยอุ้ย ตอนซ่อนบ่พี่น้องตอนซ่อนบ่ โอ้ยนี่ ที่ใต้นี่บ่ปะหนู พี่น้องมันในดอกจุกเนาะมันบ้านกาเคลียร์เนาะ มันในพี่น้องบ่ งามงาม กำลังออกเลยค่ะ เฮ้ย จิ้มมันก็ได้จิ้มมันก็ได้
ข้างนอกก็ยังสอง พูดสองมือเนาะ
บาท จิ้มมันก็ได้จิ้มมันก็ได้
ข้างนอกก็ยังสอง
จิ้มมันก็ได้จิ้มมันก็ได้
ข้างนอกก็ยังสอง
อุ้ยเหยียบไปได้ ประกาศไปเหยียบหลาย3 นาทีแค่นี้จะมืออีกเนี่ย เคลียร์กับเห็นยี่ จิ้มมันก็ได้จิ้มมันก็ได้
ข้างนอกเป็นย่างสอง
ปีนี้บ่หลายปานใดได้ปีนี้เนาะ ปีกายนี้หลายหลาย ลองบ่เนี่ยอุ้ย ตอนซ่อนบ่พี่น้องตอนซ่อนบ่เนาะบ้านกาเคลียร์เนาะ มันเนี่ยพี่น้องบ่ งามงาม กำลังออกเลย เฮ้ย เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดงามๆมามามาเพื่อจะมาเก็บน้ำ
พูดสองมือเนาะ
ปักเนี่ยจุ่มจุลูดจิลีดอยู่พุ่นน่ะ พี่น้องเบิ่งเนี่ย ตอนซ่อนเนาะ เจ้ามาออกเต็มนี่เนาะนี่ ออกเต็มหมองแอบเนาะบ้านกาเคลียร์เนาะ มันเนี่ยพี่น้องบ่ งามงาม กำลังออกเลย เฮ้ย เฮ้ย จิ้มมันก็ได้จิ้มมันก็ได้
ข้างนอกเป็นย่างสอง
เห็นไหมมันน่ะมัน ก็ได้นาที43นาที งามสลับ จุ่มตะกุกตะกีกอยู่ ออกสุดท้ายเห็นไหมมันน่ะมัน มือว่าอยู่หมองในมือเขาออกเบิดล่ะ เจ้าของเขาจะออก มาได้เคลียร์หา เห็นเบิ่งได้เห็นบ่คนน่ะ จุ่มคุกคีอยู่คนน่ะ งามคักงามคัก อุ้ยเหยียบบ่ได้ ประกล้าไปเหยียบหลาย3 นาทีแค่นี้จะมืออีกเนี่ย เคลียร์กับเห็นเย่เนาะบ้านกาเคลียร์เนาะ มันในพี่น้องบ่ งามงาม กำลังออกเลย เฮ้ยเฮ้ย มือว่าอยู่หมองในมือเขาออกเบิดล่ะ เจ้าของเขาจะออก มาได้เคลียร์หา ปักเนี่ยจุ่มจุลูดจิลีดอยู่คนน่ะ พี่น้องเบิ่งเนี่ย ตอนซ่อนเนาะ เจ้ามาออกเต็มนี่เนาะนี่ ออกเต็มหมองแอบ โอ้ยนี่ ที่ใต้นี่บ่ปะหนู พี่น้องมาในดอกจุก นี่แหละเขาว่าคนดวงดี มาหน้าก็ได้ อุ้ยเหยียบก็ได้ ประกล้าไปเหยียบหลาย 3 นาทีแค่นี้จะมืออีกเนี่ย เคลียร์กับเห็นเยอะเนี่ยจุ่มจุลูดจิลีดอยู่พุ่นน่ะ พี่น้องเบิ่งเนี่ย ตอนซ่อนเนาะ เจ้ามาออกเต็มนี่เนาะนี่ ออกเต็มหมองแอบ